ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยพิเศษวิ่งรูด สี่ กับ สาม เจาะ สี่สอง สี่เจ็ด สามสอง สามเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่ห้า และ เจ็ดสามห้า แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วิ่งรูด ห้า กับ สี่ เจาะ ห้าสอง ห้าเจ็ด สี่สอง และ สี่เจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าหนึ่ง และ เจ็ดสี่หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ